เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Dino Merge War สงครามร่วมมือกันระหว่างมนุษย์แล้วก็ไดโนเสาร์นั่นเองครับผมแม่เกมนี้นี่เราจะต้องทำการรวมร่างทั้งเหล่ามนุษย์และก็ไดโนเสาร์พัฒนาสายพันธุ์เพื่อปกป้องฐานของเราจากนักรบฝ่ายศัตรูที่บ้าคลั่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะน่าสนุกแค่ไหนเฮ้ยพวกไดโนเสาร์กำลังจะมาจู่โจมหมู่บ้าน ความหวังสุดท้ายของเราก็คือไข่ฟองนี้เลยเพื่อน นี่ เอาเจ้านี่ออกไปสู้ ต่อไป summon random unit วิ มาสองคนนี้รวมกัน <laughs> ปล่อยออกไป นักรบกระดูก เฮ้ย พลังงานเต็มเปี่ยม ตัวหอกก็มาเพื่อนเฮ้ย เรียกออกมาไว้ก่อน รวมร่าง โอ้โห ฝ่ายศัตรูมันโหดเกิน เฮ้ย ตัวเราก็ เริ่มจะโหดฟรึบนักรบเลเวล3ไปเลยจ้า ตัวหอก support ด้านหลัง นี่โอ้ยชนะแล้วเพื่อน นี่ก็คือ deck ของเรา ก็จะมีแบบว่าพวกมนุษย์แอ็กแมนกับตัวหอกกำลังจะปลดล็อกไข่ไดโนเสาร์มาตอนนี้นี่อุ้ย พลังงาน random ได้มา400ครับผม โอ้โห คราวนี้บอกเลยว่าแม่ตึงๆแน่นอน เอาละปึ๊บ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 ตัวหอกออกไปก่อน2ตัว เฮ้ย แล้วก็ตัวหอก ออกไปช่วยอีก แอ็กแมน โอ้โห ได้เห็นหน้าชัดๆเฮ้ยโผล่บอสออกมาอีก ตอนนี้นี่เก็บพลังงาน เฮ้ยแอ็กแมนเลเวล2ยังปลอดภัยอยู่เพื่อน ตัวหอก ขั้นที่3ไปดิ โอ้โหรอมันมาใกล้ก่อน เอ้าไม่ทันแล้วเพื่อนเปิดไข่ เฮ้ย เวโรซิเลปเตอร์มา raptor มาแล้วเพื่อนโอ้ยโคตรเท่ช่องก็ถูกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะอุ๊ยมนุษย์รวมร่างไดโนเสาร์ เฮ้ยขี่ได้ด้วยออกไปเลยมนุษย์ไดโนเสาร์ อย่างเท่เลยเพื่อน แล้วเจ้าตัวนี้ขี่เจ้า raptor ก็ได้ ตัวหอกกับเจ้า raptor นั่นแหละปล่อย raptor ออกไปกัดมันโอ้โหยเรียก unit เพิ่มปั๊บปั๊บ ปั๊บ ตอนนี้ยังไม่พอ เฮ้ย raptor ปล่อยพวกนี้ไปก่อน raptor รวมกัน สายพันธุ์โหดอุ๊ยไม่ได้ raptor 2ดาว ออกไปเดียวๆไปสู้ เฮ้ยงับ โคตรแกร่ง โอ้โห wave ที่4มาอีกโอ้ยโอ้โหโอ้โห2 ดาว2 ดาวรวมกันวู้เท่โคตรต้องไว้ที่ตรงนี้มันจะได้หันมาเห็นหน้า โอ้โหเท่จริงๆมาปุ๊บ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 นี่ เอาละรวมกัน ไปเลยเพื่อนเจ้านักรบไดโนเสาร์เลเวล2นี่ทั้งกัดทั้งอะไรต่างๆแกร่งสุดๆแน่นอน ตัวหอกไปก่อนเพื่อน อยากจะเห็นเจ้า raptor ขั้น3เหลือเกิน เฮ้ยจะได้เห็นไหมนะ เดี๋ยวต้องมาดูกันอุ้ยเจ้าบอสไดโนเสาร์ตัวใหญ่ raptor ขั้น3โอ้ยผมโคตรเท่ เอาละเพื่อน raptor ขั้น2ออกขี่ช่วยเหลือกันก่อนเฮ้ยพลังหมด โอ้โหโอ้โหโดนกัด เฮ้ย เจ้า raptor ออกไปหน่อยเพื่อน กัดตูดมันงับงับ ป้อมเกือบแตก <laughs> โชคดีชนะ1ดาวจะมาหาคนขี่เลเวลขั้น3สักหน่อยปะโถจะว่าไปวิสามารถอัปเกรดได้ด้วย อัพฟรี นี่พลังงานโคตรเยอะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บปั๊บฟับ ขี่ raptor ออกไปแนวหน้า รวมเจ้านี่ส่งออกไปก่อนละกัน อุ้ย เฮ้ยช่วยหน่อยเจ้าบอส โอเคเฮ้ยชึบ นี่นักรบขั้น3รอดูสถานการณ์แป๊บหนึ่ง การต่อสู้ตอนนี้ยังชิวๆ จะไปไหนจะไปไหน เอ้ยไล่ปลาหอก <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องไว้ตรงนี้ หันกลับไปสู้ มาเพื่อน กัดให้หมด มาเฮ้ย โอ้โหตัวมันใหญ่จริงๆเฮ้ยได้กล่องโอ้ การ์ดใหม่ครับผมอุกกาบาตงั้นเหรอคราวนี้อุกกาบาตต้องลากหรือเปล่า โอ้โห ถล่มยับ <laughs> ไข่ฟองใหม่ได้อะไรเอ่ย ไตรเซราทอปก็ต้องอัพกันด้วยให้มันเลือดเยอะๆแข็งแกร่งสุดๆโอ้ยอีกประมาณไม่กี่ด่านก็จะมีปลดล็อกไข่ฟองใหม่สู้ที่ด่านน้ำแข็ง summon summon ขี่ไตรเซราทอป <laughs> ปล่อยออกไปแบบว่า ช่วยสู้กันไปก่อน เอาละเฮ้ย ตอนนี้เจ้า raptor เจ้ามนุษย์ โอ้ยฉันยังไม่ทันจะรวมร่างเจ้าไตรเซราทอป ไตรเซราทอปขั้น3มาแล้วดูสิชึบชึบชึบ โอ้โห ไดโนเสาร์ผสมกันไม่ได้อุกกาบาตถล่มอุ้ย อุกกาบาตอัปเกรดมาแรงเกิน นี่นักรบโอ้โหไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ส่งเจ้านี่ไปก่อน ไตรเซราทอปหอกนั่นแหละหันมาปามัน เอ้ย ไดโนเสาร์ขั้น3 เอาแพ้ <laughs> ฟื้นคืนชีพได้ ไม่เป็นไรเพื่อน งั้นคราวนี้ส่งตัวประสิทธิภาพสูงออกไปต่อสู้ นั่นแหละ นั่นแหละ ไตรเซราทอปช่วยกันหน่อย เฮ้ยชึบ รวมตัวออกไปสู้กันก่อน โอ้โห ตัวมันโคตรใหญ่ของจริง เลเวล 4 ใน 6 แข็งแกร่งไหมล่ะ และคราวนี้เราก็จะได้ raptor สุดโหดมาถึง 2 ตัว เฮ้ย มันอึดเหลือเกิน อุกกาบาตถล่มไปซะ 3 ดาว ด่านนี้แหละ จะได้ไข่ ดูสิ จะได้ตัวอะไรกันบ้าง ออกไปก่อน แล้วก็ไตรเซราท็อป ครั้งนี้ได้ออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ย งั้นก็ช่วยออกไปสู้ก่อน แต้มเราเยอะจริงๆ พี่ ไตรเซราท็อปสายระยะประชิดกันบ้างครับผม ปกติใช้แต่ตัวหอก ชืบ ชืบ ระยะประชิด ระเบิด อีไตรเซราท็อป ไล่ควิด <laughs> สุดยอด เจอบอสแล้วเพื่อน อุ้ย บอสตัวนี้จะแกร่งขนาดไหนเอ่ย ดูสิ อุกกาบาต โอ้โห ก็ยังโหด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ้ย เรียบร้อย ไข่ฟองนี้ได้เป็น แองคิโรซอรัส เฮ้ย ไดโนเสาร์สุดตึง อัปเกรดไปดิ โอ้โห ไม่มีปลดล็อกตัวอื่นแล้วนะ โอ้โห ช่องอย่างเยอะ แล้วทำไมได้แต่ raptor กับไตรเซราท็อปมาแล้ว แองคิโรซอรัส โอ้โห สีสันสวยงาม นี่ เราก็จะ แม่เก็บเอาไว้ก่อน รอให้เป็นแบบว่า 3 ดาวดีไหมเอ่ย รวมกันขั้น 2 นี่ ขั้น 3 แองคิโรซอรัส โอ้ย หางลูกตุ้ม หน้ากากกระดูก อุกกาบาตถล่ม เรียกได้ว่าผสมไดโนเสาร์ได้อย่างสุดมันกันเลยทีเดียว ดูสิ ชึบ ชึบ raptor ออกไปสู้เดี่ยวๆวะผม นี่ รวมกันเยอะๆ แองคิโรซอรัส ออกไปสู้แบบเดียวๆ ส่งออกไปให้หมดเลยละกัน ยังไงก็ชนะชัวร์ๆ นี่ยิ่งจำนวนเยอะยิ่งได้เปรียบ ไดโนเสาร์ออกไปให้หมด อุกกาบาต นี่ แล้วก็ส่งออกไปอีก <laughs> ส่งออกไปให้หมด เฮ้ย ไม่เหลือสักตัว เราเน้นจำนวน ดูสิ โอ้ย เจอตัวใหญ่ก็ไม่กลัว เน้นแบบว่าช่วยจู่โจม เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในเกมนี้ก็เรียกได้ว่าประสานไดโนเสาร์เข้ากับมนุษย์ยุคหินได้อย่างแม่สนุกสนานกันเลยทีเดียวก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วยไว้จะหาเกมสนุกสนุกแปลกๆมาเล่นให้ดูกันอีกนะแม่เพลินจริงๆเกมนี้สำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ